สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้ก็บ่าวโจกับสาวเขียวก็จะมาเก็บถั่วนะครับ ก็ถั่วพ่อเก็บแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ อันนี้ครับซ้ำนี่ครับ ซ้ำนี่กับพ่อเก็บแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ปลูกถั่วแล้ว ได้กินพี่น้อง จากที่ผ่านมาก็ ปลูกบันไดก็เป็นเพียนะครับที่ผ่านมาเนาะ เก็บเลยสาวเขียว น่าจะพอได้อยู่ดอก พอเอาไปผัดกะเพราหรือว่าไปตำ กหน่วยหนึ่งหน่วยแต่ละหน่วยก็เง่าครับ อ่าเงาๆเลย ยาวประมาณสี่สิบห้าสิบเส้นพุ่นนะครับพี่น้อง เกินไม้บรรทัดนะครับ อันนี้บ่เอามันบ่สาวเขียวนี่
บ่บ่ทันได้บ่ทันได้เต็ม
อ่าต้องเอาแบบเต็มๆพี่น้อง
เดี๋ยวนะ
กะแบบที่สาวเขียวถือสองอันนี้เนาะครับเนาะกะบ่ท่านได้พ่อเก็บนะครับ นี่ครับอันเสียบนี่ถั่วน้ำพองนี่ต้องแบบนี้ครับ เอาไปตำส้มตำพอดีเลย ตำถั่วนะครับ ถั่วน้ำพอง ครับก็จะเลือกเอาหน่วยฟักที่พ่อเก็บนะครับ ฟักออกมากัน ออกมาเรื่อยๆครับออกมาเรื่อยๆ อันนี้ก็ยั่งเนาะ
ยังเอาไว้ก่อนมันได้เต็มจ้ะ
อันนี้ครับพอท่านในพอท่านในเต็มนะครับพี่น้อง ก็อยู่น้ำดิน ปาดข้าวเดียว ถ้าพูดกับสองสองฟัก เงาๆพี่น้อง สำหรับถั่วน้ำพอง ครับ กสาเหตุที่แต่ก่อนปลูกแล้วบ่ค่อยสำเร็จนะครับก็เนื่องจากเพี้ยนะครับการดูแลนะครับพี่น้องผมว่า ตลอดเวลาที่ ปลูกถั่วมากอะบ่ค่อยได้กินนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้ก็บ่าวโชคอะ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ฉีดยาฉีดหยังตลอดนะครับยาที่บ่าวโชคใส่ก็จะเป็น สูตรสูโตจูนะครับก็จะเป็นยาเกี่ยวกับ บ่มีสารพิษนะครับก็เฮ็ดเอาเองพี่น้อง อ้าวเต็มมือแล้วตัวนี้ปาดยางมากข้าวเดียว
ลงมาไปส่ง
ครับ เก็บข้าวเดียวครับได้ กำบักใหญ่แล้วครับพี่น้อง ใส่เห็ดใส่พ่อบ่นอถุง ยานถุงหน่อยอยู่อ่าพอดีครับเอาละ
ถั่วพันธุ์น้ำพองฝักจะออกสีขาวจ้ะ
ครับ
หวานกรอบ
อันนี้เก็บเลยสาวเขียวมันบ่ค่อยงามปานใดนี่ เก็บไปโดดเดี๋ยวแม่งกิน โอ้โห นี่ครับโอ้ได้หลายอยู่ตัวนี่บ่ธรรมดาตัวนี่ นี่ครับ เก็บตัวพี่น้อง จะดีใจนะครับเป็นที่ได้กินพี่น้องครั้งแรก ครั้งแรกที่ปลูกเองนะครับที่ผ่านมาก็ซื้อกินพี่น้อง ซื้อกินซะส่วนมากเลยล่ะ ปลูกบ่เคยได้กินจักเทื่อ อันนี้ก็กินแบบสบายใจนะครับพี่น้อง บ่ได้ฉีดยาเลยครับ ยาที่ฉีดก็ คิดเอาเองนะครับ อันนี้ครับโอ้โหมองนี่หลายแห้งนี่ครับ นี่ครับซ้ำนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับเนี่ย ครับกำลังดกๆเลยอันนี้ยัง
บ่บ่เอา
เอาไว้ก่อน ครับบ่ท่านได้ ดีเป็นได้นะครับเอาอีกจักมือหนึงนะครับแต่ว่ากับบ่เป็นยังครับเก็บเลย เดี๋ยวมันเป็นไก่เคี่ยงกันนะครับ โอ้ลายอยู่ตัวนี้หลี่ อันนี้แค่ฟังเดียวนะครับพี่น้องฟังพุ่นก็น่าจะมีอีกนะครับ เก็บรถ จะทั่วประมาณสี่สิบเซนพี่น้องสี่สิบถึงห้าสิบ ครับอันนี้ก็
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนพี่น้อง บ่ทันได้พอ อ่านี่ครับด้านบนด้านล่างโอ้โหนี่ครับอยู่ดิน นะครับทั่วบ่าวโชคอายุจังซี่แหละครับ บ่ได้เป็นข้างมาตรฐานบันไดนะครับโอ้ทางในอีกพี่น้อง อ่านะครับ งามงามงามพี่น้อง ครับก็ได้หลายเติบพี่น้อง ปลูกไว้หน่อยๆนะครับ เช้านี้ก็มานี่แหละครับมาสวน มาให้น้ำพร้อมนะครับแล้วก็พอดีมาเก็บถั่ว ด้านล่างนี่เอาเลย ครับพอได้ครับพี่น้อง พอได้กิน อ่านี่ครับโอ้ฝักนี่เน่าครับ สันก็มีเด้อพี่น้องนี่ครับสันสันก็มีอยู่บ่สมบูรณ์ ครับก็ปลูกไว้ซ้ำนี่แหละครับ ก็ปลูกบ่หลายนะครับแต่ว่าบ่าวโชคก็ มีแปลงใหม่ที่กำลังจะปลูกอยู่นะครับ นี่ก็เก็บกินบ่เบิดดอกครับ เอากินเองบ่เบิดดอกครับนี่ เพราะว่าเพิ่นเกิดมาเรื่อยๆนะครับนี่ครับ เกิดรุ่นใหม่ อ่านี่ครับตัวนี้ก็ นี่ก็มีรุ่นใหม่มาอีกนะครับนี่ครับ อ่านี่รุ่นใหม่อีกครับนี่ ก็เกิดอยู่เรื่อยๆนะครับ จากปลูกบ่เคยได้กินกับปลูกสำเร็จก็ดีใจนะครับพี่น้องอ่านี่ครับ ก็เป็นรุ่นๆไปครับ ได้หลายบ่สาวเขียว ประมาณน้ำหนัก สองโลหอดบ่
ได้โลประมาณโลกว่าๆจ้ะ
อ่าโลกกว่าๆเนาะครับโอ้คุ้มค่าพี่น้องมาทานอยู่
พี่โชคเนี่ยมีมาตัดออกแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวจะตัดกล้วย นี่ครับจากจากโค่นทิมนะครับนี่ต้นกล้วยนี่ครับ ที่แรกว่าจะตัดทิมนะครับ เก็บใบต้นหนึ่งโอ้โหขึ้นมาสี่ต้นเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นมากลายเป็นสี่ต้นนะครับ มีแต่ต้นแบบอวบๆเลย อันนี้ครับ ก็ ปลูกปนๆกันไปหลายๆอย่างพี่น้องในสวนเฮา อ่าเน้นๆกับกล้วยนะครับเพื่อรักษาความชุ่มชื้นนะครับ เป็นพี่เลี้ยงให้ต้นไม้เฮานำ ปลูกไว้ปนๆกันนะครับระวังกล้วยกับอย่างอื่น ครับเช้านี้ก็มาให้น้ำครับแล้วก็มาเก็บถั่ว อันนี้ครับก็ได้หลายเติบอยู่ ประมาณเกือบสองโลนะครับ โอเคครับผมมื้อนี้ก็บ่าวโชคสาวเขียวนะครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ ครับยางมาเบิ่งพริกจังหน่อยพี่น้อง เสาๆนะครับ
อันนี้อันนี้สิเป็นพริกก้นสั้นจ้ะเพราะว่า
แม่นบ่
หมากมันหีสั้นขึ้นนะ
แม่นบ่ อ่านี่ครับอันนี้เป็นพริกกับโบลูชนิดนะครับกับพอมาจากถุงเพิ่นนะครับ
แต่ก็เผ็ดดีจ้ะตอนซื้อฟักแห้งมากินเนาะ
แมน ฝักแห้งเห็นว่ามันเผ็ดดีครับก็เลยเอามาปลูกไว้นะครับกับโบลูซื้อพันธุ์นะครับว่า พันธุ์อันใดแท้นะครับ ปรากฏว่าปลูกมากอะสองอย่างนะครับพี่น้องนี่ครับเป็นสองอย่าง ครับปลูกปลูกไว้หลายๆอย่างพี่น้อง ในสวน